ถึงกิจการน้ำดื่มของนักร้องสาวใหม่เจริญปุระจะโดนผลกระทบน้ำท่วมนะคะแต่ความต้องการของผู้บริโภคน้ำดื่มนั้นกลับเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องค่ะล่าสุดสาวใหม่ก็เลยทำการปรับปรุงขนาดของบรรจุภัณฑ์น้ำดื่มให้บิ๊กเบิ้มขึ้นอีก เพื่อตอบสนองความต้องการของประชาชนให้เต็มที่ค่ะ
ไม่ใช่ฝั่งโน้น ไม่ใช่ฝั่งนั้น นี่คือเวลาจริงๆปทุมกับลพบุรีเนี่ยจะเป็นโรงงานที่ผลิตขวดเท่านั้น ตอนนี้ก็เรียกว่า ทางบริษัท ICC ก็ได้ย้ายมาหาที่ผลิตขวดที่อื่น และเนื่องจากเราไม่สามารถจะตอบและรองรับความต้องการของคนได้นะตอนนี้เพราะว่าผลิตกันแทบไม่ทันแล้วเนี่ยก็เลยคิด mock up ขึ้นมาใหม่ก็เป็น 1.5 ลิตรนะคะ ซึ่งต้องคือเป็นความดีใจของเราด้วยในฐานะที่เป็นครั้งแรกในชีวิตของเรา แต่มันก็เลยกลายเป็นเหมือนทุกขลาภมันก็เป็นเรื่องที่ดีและเป็นผลพลอยได้ไปด้วยนอกเหนือไปจากว่าใหม่ได้เอาน้ำไปช่วยทำบุญแล้วนะคะ ตามสถานที่ต่างๆ ก็เพิ่งได้มีโอกาสไปมอบให้กับทางวัดพระรามเก้าเป็นแฟนคลับของใหม่ก็ร่วมกันลงสตังค์นะคะ ก็ลงแรงก็เรียกว่าอยากจะช่วยพระภิกษุสงฆ์ที่กำลังติดอยู่ด้วย มีหลายวัดแถบนั้นเนี่ยซึ่งเรือเข้าไปไม่ถึง เราก็ได้มอบข้าวเหนียวให้ท่านไปแบบหลายกระสอบด้วยกันนะคะ แล้วก็มีข้าวสารมอบให้กับประชาชนด้วยอะไรเงี้ยมีข้าวสารมีน้ำดื่มของใหม่ในจำนวนหนึ่งอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็ได้ช่วยสุนัขด้วย เพราะว่าวันนั้นดูข่าวแล้วก็แบบ มีวายแบบนั่งร้องไห้คือทั้งคนทั้งสุนัขทั้งช้างเราเห็นแล้วเราก็รู้สึกหดหู่มาก เพราะฉะนั้นอะไรที่เราพอจะเอื้อกันเอื้ออาทรต่อกันหมายคิดว่านั่นเป็นสิ่งสำคัญที่สุด
ซึ่งคุณใหม่ก็ฝากบอกมานะคะว่าตอนนี้วัดพระรามเก้าก็ยังคงต้องการอาสาสมัครเพื่อช่วยทำข้าวกล่องวันละ 3,000 กล่องแล้วก็ข้าวเหนียวให้กับพระภิกษุอีก 1,000 กล่องค่ะ หากผู้ชมนะคะสนใจก็สามารถไปร่วมเป็นอาสาสมัครได้ค่ะ
บนนี้เลย